บทที่ สี่สิบเก้า ชักนำให้หักหาญ เซียงกัวหุ้นทิ้วขบกรามกรอดขู่คำรามว่าข้าพเจ้าจะใช้เลือดล้างนิกายกล้วยไม้แดงค่อยแลกชีวิตกับท่านในเสียงร่ำร้องหมุนคว้างเข้าหายอดฝีมือนิกายกล้วยไม้แดงที่ชุมนุมอยู่ในห้องโถงไขว้สลับสองมือกลาดฟาดออกจากตำแหน่งแง่มุมอันพิสดารประหลาดล้ำรอบห้องโถงบังเกิดเสียงอุทานดังละงมว่าวิชาหัตถ์จอมฟ้าคลื่นเสียงมิทันขาดหายกำลังภายในหนักหน่วงแกร่งกล้าวประหนึ่งละลอบทลายทำนบ พลันทะลักจากสองมือเซียงกัวหุ้นทิ้วกระแทกกระหน่ำใส่ผู้คนรอบข้าง ยอดฝีมือในห้องโถงแตกตื่นจนขวัญหนีดีฟอถลันหลบไปคนละทิศละทาง เสียงแผดร้องโหยหวนดังราวกับภูตคลั่มปีศาจครวญ ฮาโลหิตกระเซ็นซ่านดุจน้ำพุท่ามกลางโต๊ะสุราล้มระเนระนาด เงาคนปลิวไปดุจเศษสวะถูกจับขว้างล้มตายลงคราเดียวสิบกว่าคน ม่านอุดรทั้งแตกตื่นทั้งขุ่นแค้นตวาดสั่งว่า ผนึกกำลังจู่โจมพร้อมกับเสียงดังผลักกระแทกฝ่ามือใส่เสียงกัวหุ้นทิ้วพร้อมกับอสุภทักษิณยอดฝีมือที่หลงเหลือจึงจู่โจมหนุนเสริมเงา หมัดพลังฝ่ามือกดคุกคามใส่เสียงกัวหุ้นทิ้วเป็นจุดเดียวคนของนิกายกล้วยไม้แดงพอผนึกกำลังอานุภาพจึงเข้มแข็งแกร่งกล้าวไม่อาจเลินเล่อดูแคลนได้พริบตาที่มรสุมพลังใกล้ทะลักทลายถึงตัวเสียงกัวหุ้นทิ้วพลันดีดกายปาดขึ้นกลางอากาศก้าวเท้าติดต่อกันสองก้าวก็ลอยขึ้นสูงจากระดับพื้นสามวาดังนั้นพลังกลุ่มจู่โจมจากทั่วสี่ทิศแปดทางล้วนกระแทกถูกอากาศธาตุอย่างสิ้นเชิงเซียงกัวหุ้นทิ้วยามลอยอยู่กลางอากาศพลันแยกสองมือออกก็เกิดเป็นเงาร่างฝ่ามือแน่นขนาดซับซ้อนผนึกหนาแน่นดุจร่างแห จู่โจมโหมกระหน่ำลง กระบวนท่าที่ใช้คือท่าครอบคลุมเหนือสรรพสิ่งอันเป็นไม้ตายของหัตถ์จอมฟ้าเสียงแผดร้องคลาแรกมิทันสางซาเสียงแผดร้องคร่ำครวญก็ดังขึ้นเป็นคำรบสองผู้คนล้มตายลงดุจใบไม้ร่วงซากศพในห้องโถงทับถมทวีเพิ่มพูนเป็นยี่สิบกว่าซากคนของนิกายกล้วยไม้แดงที่หลงรอดชีวิตล้วนถอยร่นถึงริมห้องโถงสีหน้าทั้งแตกตื่นตระหนกทั้งเดือดดาลคลั่งแค้นแม้แต่มารอุดรอสุภทักษิณนักศึกษาพันพิษก็มิกล้ากลายใกล้เสียงกัวหุ้นทิ้วประมุขนิกายกล้วยไม้แดงพลันตวาดเสียงเย็นชาว่าล้วนเป็นเศษสวะที่ใช้การไม่ได้กระทั่งสถานการณ์เยี่ยงนี้ยังไม่อาจสะกดควบคุมได้ซุ้มเสียงพอดังสถานการณ์อันปั่นป่วนวุ่นวายค่อยสงบลงประมุขนิกายกล้วยไม้แดงพลิ้วปราดถึงข้างกายเสียงกัวหุ้นทิ้วกล่าวว่าเด็กน้อยจะได้ภาคภูมิไปเสียงกัวหุ้นทิ้วหันขวับไปยังต้นเสียงตวัดสองมือขึ้นนี่เป็นอากัปกิริยาตามสัญชาตญาณแต่ร่างเพิ่งหมุนกลับต้องอุทานดังอาอย่างลืมตัวและเห็นดวงตาประมุขนิกายกล้วยไม้แดงสะท้อนประกายสีทองวูบวาบกลับใช้เนตรอสูรหมายควบคุมจิตสำนึกเสียงกัวหุ้นทิ้วเสียงกัวหุ้นทิ้วกระตุ้นเตือนสติตนเองในใจเราไม่อาจสบตากับนางพอได้คิดรีบพลิ้มสองตาลงแต่รู้สึกว่าประกายสีทองอันประหลาดลึกล้ำยังคงรบกวนจิตสำนึกแทบไม่อาจควบคุมตนเองได้แววเสียงประมุขนิกายกล้วยไม้แดงกระทบโสตบ้างท่านยังไม่ลืมตาขึ้นจ้องมองเราหรือซุ้มเสียงนางแปรเปลี่ยนเป็นสดใสเจือแจ้วแฝงอำนาจโยกคลอนจิตใจผู้คนเสียงกัวหุ้นทิ้วร่างสั่นสะท้านหน้าผากปรากฏหยาดเหงื่อไหลซึมแต่เปลือกตากลับเผยอขึ้นทีละน้อยวิชาเนตรอสูรนับว่ามีอิทธิพลอำนาจอยู่เหนือจิตใจผู้คน สุดที่จะต่อต้านแข็งขืนได้จริงๆ ท่านได้เสียงตวาดอันกึกก้องสะท้านแก้วหูพลันดังกระแสเสียงคล้ายอสนีบาตฟาดลงในยามแล้งพอกระทบโสตเสียงกัวหุ้นทิ้วสติสัมปชัญญะที่เลอะเลือนโอลวนพลันสดใสขึ้นวูบแต่ทว่าเสียงกัวหุ้นทิ้วยังไม่ทันมีความคิดใดขึ้นประมุขนิกายกล้วยไม้แดงก็กรีดนิ้วทั้งสิบผ่านหน้าเสียงกัวหุ้นทิ้วคราหนึ่งเสียงกัวหุ้นทิ้วรู้สึกเบื้องหน้าสายตาปรากฏดาวทองระยิบระยับจิตสำนึกเคลิบเคลิ้มงมงายขึ้นอีกครั้งค่อยๆลดสองแขนลงแนบกายยืนเสื่องซึมเศร้าราวรูปสลักจากศิลาประมุขนิกายกล้วยไม้แดงพอสยบเสียงกัวหุ้นทิ้วได้อีกคราจึงตวาดว่าเป็นผู้ใดส่งเสียงตวาดรบกวนเพิ่งขาดคำได้ยินเสียงแค่นอย่างเย็นชาดังขึ้นเงาร่างสายหนึ่งถลันวูบเข้าห้องโถงมา ทุกคนรู้สึกละลานตาวูบภายในห้องก็เพิ่มชายชราผมเผ้าคิ้วเคราขาวโพลนท่วงท่าเหี้ยมหันทรงอำนาจผู้หนึ่ง สีหน้ามารอุดรอสุภทักษิณปรากฏแววตื่นเต้นตระหนกขึ้นร้องโพ่งราวกับนัดแนะกันไว้ว่าผู้วิเศษฟ้าดินเป็นท่านยอดฝีมือในห้องโถงล้วนรู้สึกเหนือความคาดหมาย ส่งเสียงอุทานดังระงมขึ้น ผู้วิเศษฟ้าดินนับเป็นบุคคลในตำนานระหว่างนี้ไม่เคยออกท่องเที่ยวในวงนักเลง บัดนี้พลันปรากฏขึ้น บนยอดเขาแปะเนี่ย ด้วยจุดประสงค์ใด ผู้วิเศษฟ้าดินกวาดตาผ่านหน้ามารอุดรอสุภทักษิณแวบหนึ่งจึงกล่าวเสียงทุ้มหนักว่ามิผิดเป็นเราเองน่าเสียดายที่เราเร่งรุดมาสายไปก้าวหนึ่งมารอุดรข่มสติลงกล่าวว่าเฒ่าแซ่เตี่ยคิดไม่ถึงท่านยังแข็งแรงเป็นปกติสุขมีชีวิตอยู่ในโลกผู้วิเศษฟ้าดินไม่ตอบคำกลับปลายตามมายังแขนซ้ายตนเองแวบหนึ่งเมื่อสามสิบกว่าปีก่อนตอนผู้วิเศษประลองฝีมือกับอสูรดาราเป็นครั้งที่สองเคยถูกอสูรดาราทำร้ายแขนซ้ายจนแทบใช้การไม่ได้หลายสิบปีมานี้มันจึงเล่นกายในเคหาสน์เทพยดารักษาแขนซ้ายจนทุเลาสามารถเคลื่อนไหวตามปกติยามนี้พอฟังมารอุดรเอ่ยอ้างถึงสุขภาพร่างกายถึงกลับประวัตินึกถึงเหตุการณ์ตอนนั้นความคิดไม่ทันสิ้นสุดประมุขนิกายกล้วยไม้แดงพลันสอดคำขึ้นที่แท้เป็นผู้วิเศษฟ้าดินซึ่งถูกยกย่องเป็นยอดคนฝ่ายธรรมะคิดไม่ถึงจะให้เกียรติมายังนิกายเราอภัยที่ไม่ได้ออกต้อนรับผู้วิเศษฟ้าดินกล่าวเสียงทุ้มหนักว่านั่นกลับมิกล้ารับไว้ซุ้มเสียงประมุขนิกายกล้วยไม้แดงแปลเปลี่ยนเป็นเย็นชากระด้างลงกล่าวว่าเพียงไม่ทราบท่านรุดมาโดยไม่เชื้อเชิญที่แท้มีจุดประสงค์ใดท่านสามารถฟื้นฟูนิกายกล้วยไม้แดงขึ้นใหม่เสริมสร้างชื่อเสียงกระเดื่องเลื่องลืออีกครั้งนับเป็นบุคคลอันเลิศล้ำเราที่รุดมาครานี้เพราะเพื่อยนชมเป็นขวัญตาพร้อมกับคิดน้อมเตือนว่าพึงเลิกลาการไล่ล่าล้างแค้นแต่เพียงนี้ประมุขนิกายกล้วยไม้แดงสอดคำขึ้นเรื่องนี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับท่านท่านเอ่ยอ้างพาดพิงถึงยายกันผู้วิเศษฟ้าดินกล่าวตอบว่าท่านเคี่ยวเข็ญทรมานขนนกทองล่าวิญญาณบัดนี้ยังทำร้ายเสียงกัวหุ้นทิ้วผู้เป็นบุตรชายมันนี่รู้สึกโหดเหี้ยมอำมหิตไปหรือประมุขนิกายกล้วยไม้แดงหัวเราะคิกคักกล่าวว่าโหดเหี้ยมอำมหิตไปหรือหากเราไม่เคี่ยวเข็ญกัดกร่อนมันท่านแน่ใจได้อย่างไรว่ามันจะไม่เคี่ยวเข็ญทรมานเราหากเรามิฆ่ามันท่านมั่นใจได้อย่างไรว่ามันจะไม่ฆ่าเราหยุดเล็กน้อยจึงเอ่ยสืบต่อหรือท่านไม่อาจตัดใจทนดูคิดสอดมือยุ่งเกี่ยวหรือผู้เศษฟ้าดินกล่าวเสียงทุ้มหนักว่าเราเพียงคิดน้อมเตือนท่านด้วยกุศลเจตนาเท่านั้นน้อมเตือนด้วยลมปากในเลยมีคุณค่าความหมายสมควรพึ่งพาวิชาฝีมือจึงถูกต้องเอ่ยถึงตอนนี้เบ้าเสียงตวาดอย่างขุ่นเคืองดังขึ้นเงาร่างสามสายพุ่งปราดเข้ามาห้องโถงนี้เป็นศูนย์กลางของนิกายกล้วยไม้แดง ดังนั้นรักษาการอย่างเข้มงวดกวดขันมิคาดผู้วิเศษฟ้าดินสามารถเร้นกายเข้ามาบัดนี้ยังสามารถปรากฏผู้คนอีกสามคนบุกรุกมาถึงจากความนี้แสดงว่าผู้มามีพลังฝีมือสูงเยี่ยมยิ่งและเป็นผู้มาเป็นชายชราผมงอกขาวสองคนอีกผู้หนึ่งกลับเป็นดรุณีร่างอ่อนแอนแบบบางนางหนึ่งทั้งสามคือฝ่ามือหิมะพริ้ว กระบี่หน้าเย็นและนงคลานทองลีเช้งบนลำคอขาวผ่องของนงคลานทองปรากฏรอยแผลสายหนึ่งซึ่งนั่นเป็นริ้วรอยซึ่งเกิดจากที่นางปาดกระบี่ใส่คอหอยตนเองมิคาดคิดหมายอัตวินิบาตกรรมประมุขนิกายกล้วยไม้แดงกวาดตามองนงคลานทองและพวกทั้งสามแวบหนึ่งแค่นเสียงอย่างเย็นชากล่าวว่าที่แท้ผู้วิเศษฟ้าดินยังนำพากำลังหนุนมาเพียงไม่ทราบว่าพวกท่านคิดทำอย่างไรผู้วิเศษฟ้าดินกล่าวเสียงทุ้มหนักว่า รวบรัดยิ่งเราตระเตรียมนำเสียงโกหุ่นทิ้วจากไปประมุขนิกายกล้วยไม้แดงพลันแหงนหน้าหัวเราะดังยาวนานซุ้มเสียงเปี่ยมแววเย้ยหยันดูแคลนฝ่ามือหิมะพลิ้วนงคลานทองและพวกทั้งสามล้วนมีสีหน้าขุ่นเคืองขึ้นประมุขนิกายกล้วยไม้แดงนับเป็นตัวอะไรด้วยกิตติภูมิของผู้วิเศษฟ้าดิน ไม่มีผู้ใดกล้าแสดงท่าทีเช่นนี้มาก่อน ฝ่ามือหิมะพลิ้วสืบเท้าไปก้าวใหญ่ กระบี่หน้าเย็นก็เลื่อนมือมาแตะด้ามกระบี่ที่กลางหลังพลันปรากฏเงาคนถลันวูบวาบมารอุดรอสุภทักษิณสอดแทรกมาสกัดขวางหน้าทั้งสองไว้ประมุขนิกายกล้วยไม้แดงกล่าวเสียงเย็นชาว่าสองท่านนี้คือมารอุดรอสุภทักษิณพวกท่านย่อมเคยได้ยินชื่อฉายามายังมีคนของนิกายเราที่ชุมนุมอยู่ในห้องโถงล้วนเป็นยอดฝีมือเลื่องลือสุดที่พวกท่านจะต้านทานรับมือได้ดังนั้นเราขอน้อมเตือนว่าอย่าได้เคลื่อนไหวโดยพลการฝ่ามือหิมะพลิ้วแค่นเสียงอย่างขุ่นเคืองขยับสองไหล่คิดหมายจะ มารอุดรพลันกลาดฟาดฝ่ามือออกขัดขวางกำลังกายในทะลักทลายดุจละลอกคลื่นฝ่ามือหิมะพลิ้วยามกระทันหันไม่อาจคลี่คลายถูกคุกคามถอยกายไปสามก้าวฝ่ามือหิมะพลิ้วรับถ่ายทอดวิชาฝีมือจากผู้วิเศษฟ้าดินมาจนหมดสิ้นระหว่างที่ท่องเที่ยวในวงการนักเลงไหนเลยถูกคุกคามถอยร่นมาก่อนเคราใต้คางมันถึงกับพลิ้วปลิวไสวทั้งที่ปราศจากลมโชยล้างสองมือขึ้นทยอยกลาดฟาดออกสภาวะฝ่ามือจู่โจมออกจากตำแหน่งแง่มุมพิสดารประหลาดล้ำกลับเป็นกระบวนท่าในเจ็ดจู่โจมสัมพันธ์มารอุดรก็มิอาจปิดป้องคลี่คลายต้องถอยกลูดกลูดไปสี่ก้าวสีหน้าต้องปรากฏแววตื่นตระหนกขึ้นฝ่ามือหิมะพลิ้วตวาดสำทับว่ารองรับเราอีกฝ่ามือขาดคำสะบัดฟาดฝ่ามือขวาออกด้วยไม้ตายในกระบวนท่านภาลัยมารอุดรกู่ร้องดังยาวนานกรีดควงฝ่ามือจากนั้นผลักกระแทกอย่างหักโหมดุดัน เสียงโครมดังกึกก้องทั้งสองฝ่ายสัมผัสวูบก็ผละจากกันล้วนบังเกิดความตื่นเต้นตระหนกต่อพลังฝีมือฝ่ายตรงข้ามมิว่าผู้ใดก็ไม่ยอมรับนับถืออีกฝ่ายหนึ่งพากันคำรามก้องคิดถาโถมเข้าประหัตประหารกันกระบี่หน้าเย็นไม่ยอมอยู่นิ่งเฉยพลิกข้อมือกระชากกระบี่รูปวงโค้งจากหลังมาหยุดมือเสียงตวาดพลันดังสะท้านขวัญผู้รับฟังจนระลิกเสียงตวาดกลับเปล่งจากปากผู้วิเศษฟ้าดินฝ่ามือหิมะพลิ้วและพวกจึงสกัดข่มเพลิงโทสะหยุดยั้งชะงักมือผู้วิเศษฟ้าดินเบือนหน้ามายังประมุขนิกายกล้วยไม้แดงกล่าวว่าเล่าหูมิคิดลงมือในที่นี้พวกเราใหญ่ไม่คลี่คลายเหตุการณ์อย่างสันติประมุขนิกายกล้วยไม้แดงทอประกายอำมหิตวูบกล่าวว่า ท่านคิดเห็นของท่านเรากลับวางแผนการของเราไว้แล้ว ท่านคิดทำอย่างไรประมุขนิกายกล้วยไม้แดงชี้มือมาอย่างเสียงกัวหุ้นทิ้วกล่าวว่ามันคือเทพหัตถมินทายาทของอสูรดาราท่านคือผู้วิเศษฟ้าดิน ซึ่งครั้งกระโน้นมีเกียรติภูมิทัดเทียมกับอสูรดาราเรากลับต้องการดูว่าหากพวกท่านหักหานผ่านชีวิตกันผู้ใดต้องล้มตายลงนี่เป็นความคิดที่โหดเหี้ยมอำมหิตเพียงไหนผู้วิเศษฟ้าดินถึงกับสถานทั้งร่างเงยหน้าขึ้นหมายกล่าววาจามิคาดประมุขนิกายกล้วยไม้แดงพันสืบเท้ามายืนประจันกับผู้วิเศษฟ้าดินสองตาทอประกายสีทองขึ้นอีกคราผู้วิเศษฟ้าดินถึงกับตาพร่าพลายสมองเลื่อเลือนโอลวนคิดเบือนสายตาจากมากลับทำไม่ได้ เลือนล่างมันสั่นละลิกเล็กน้อย ดวงตาเบิกกว้างมีกระพริบแม้สักคราเดียวซึ่งความจริงผู้วิเศษฟ้าดินมีพลังการฝึกปรือลึกล้ำขันติสมาธิหนักแน่น เพียงแต่ยามกระทันหันไม่ทันระวังป้องกันจึงถูกวิชาเนตรอสูรสยบไว้ ประมุขนิกายกล้วยไม้แดงพันเปล่งเสียงหัวเราะอย่างภาคภูมิลำพองกล่าวว่าคิดไม่ถึงผู้วิเศษฟ้าดินซึ่งเป็นยอดคนฝ่ายธรรมะกลับเป็นบุคคลที่สามที่เราบรรจุพลังพิสดารให้เอ่ยถึงตอนนี้กลอกกลิ้งดวงตามายังเสียงกัวหุ้นทิ้วกล่าวเสียงเนิบนาบว่าผู้วิเศษฟ้าดินบุรุษหนุ่มผู้นี้เป็นทายาทของอสูรดาราเป็นยอดฝีมืออายุเยาว์ซึ่งมีเกียรติภูมิกระเดื่องเลื่องลือแห่งยุคแทบอยู่เหนือล้ำกว่าท่านบัดนี้มันปรากฏอยู่เบื้องหน้าท่านใหญ่ไม่ปลิดชีวิตมันผู้วิเศษฟ้าดินเสียความเป็นตัวของตัวเองกวาดตามองตามสายตาของนางจับจ้องอยู่ที่เสียงกัวหุ้นทิ้วประมุขนิกายกล้วยไม้แดงค่อยจับจ้องมองเสียงกัวหุ้นทิ้วชี้มือไปยังผู้วิเศษฟ้าดินกล่าวว่าเสียงกัวหุ้นทิ้วคนผู้นี้เป็นยอดคนที่ได้รับการยกย่องเทิดทูนจากชนชาวบูลิมทั้งแผ่นดินเจ้าหากสามารถฆ่ามันจะเป็นยอดฝีมือไร้เทียมทานบัดนี้ยังรอคอยอันใดเล่าสายตาเจียงกัวหุ้นทิ้วมองตามปลายนิ้วของนางประสานศพกับผู้วิเศษฟ้าดินแน่วนิ่งดวงตาเริ่มทอประกายดุร้ายอำมหิตขึ้นประมุขนิกายกล้วยไม้แดงพลิ้วถอยมาด้านหลังเอื้อนเอ่ยด้วยสำเนียงอันพิสดารล้ำว่าถึงเวลาทุ่มเทยอดวิชาของพวกท่านแล้วจดจำไว้ต้องพิฆาตฆ่าจนฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดล้มตายลงจึงหยุดยั้งยุติได้คลื่นเสียงก้องกังวานอยู่ทุกอนูของอากาศสั่นขวัญสถานวิญญาณผู้รับฟังจนระลิกซุ้มเสียงนางเพิ่งขาดหายเสียงโกหุ้นทิ้วผู้วิเศษฟ้าดินก็สืบเท้าเข้าหาทีละก้าวประมุขนิกายกล้วยไม้แดงตะเบงเสียงหัวล่อกล่าวว่านี่นับเป็นการต่อสู้ที่ยากพบผ่านในรอบร้อยปีอาจบางทีแม้แต่ในอนาคตข้างหน้าก็ไม่อาจอุบัติซ้ำฝ่ามือหิมะพลิ้วนงคานทองและพวกแตกตื่นตกใจยิ่งนี่เป็นเรื่องสถานขวัญผู้รับฟังจริงๆประมุขนิกายกล้วยไม้แดงกลับสามารถชักนำให้ผู้วิเศษฟ้าดินและเสียงกัวหุ้นทิ้วปะทะหักหานกันผลของการหักหานผ่านชีวิตจะปรากฏเป็นผู้ใดไม่มีทางอย่างคาดคะเนได้ จบบทที่ สี่สิบเก้า